ได้เวลาอาหารเที่ยงพี่น้อง โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพรสวรรค์ ได้เวลาอาหารเที่ยงหลังจากสนุกสนาน
อ่ะจบลงไป
หลังจากเฮ็ดกิจกรรม
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าของแน่ค่ะโอ้จะเป็นมวลคักเข้ามือนี่ อ่ะขอบคุณอีแม่เนาะอีแม่แล้วก็อีพ่อ
สนุกสนานแล้ว ก็กินข้าวพี่น้อง
นักเรียนของเฮาทุกคน ขอเอาขอน้ำน้ำมาสั่นเอาละบัดนี้มื้อนี้เราจะกินข้าวแซ่บบัด เมื่อยเมื่อยบ่แม่เมื่อยบ่
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
บ่เมื่อย ม่วนบ่
ม่วนค่ะม่วน
โอ้ยม่วนคักว่าสั่น อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านหลายๆเด็กก็รับมือนี้
มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้อง กินข้าวสวย กินข้าวเจ้ากับข้าวก็สิเป็นกับข้าวกับข้าวเจ้า ก็จะมีแกงเขียวหวาน แล้วก็มีผัก เอ่อ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ แล้วก็ทอดไข่ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าพี่น้อง เอาอันนี้ก็บ่ทันได้จาน ข้าวเหนียวบ่ ขอจานนี่จักจานหน่อยจ้ะ อันนั้นก็บ่ทันได้จานจ้ะ ขอจานแน่นี่จานบ่มี
จานกับเขามา
มื้อนี้ยายแสงถือสเปคเลยเนาะมื้อนี้เนาะข้าวเจ้าเนาะ เพราะว่ายายแสงกินข้าวเจ้า
นั่นคืออยู่แดดแท้ยกมือขึ้นค่ะผู้ใดว่าท่านใดที่นั่งค่ะผู้ลูกจ๋าของนั่งให้ โอ้ยอบอุ่นจังเลย
ปก
เต้นม่วนๆกินเข่าเนาะแม่
ปกติเพิ่นจัดชุดละแปดแต่ว่านั่งเกิน จ้ะ มันก็เลยบ่พอ
นักเรียนนี่ก็ผู้บอกลีลา
ก็เอาเพิ่มเอามาใส่เพิ่ม จ้ะ
เอาไปกิน
เฮาอยากนั่งนำกันหลายๆคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะผู้นี้เปิดไฟแน่ ส่วนใหญ่
หลังจากร้องรำทำเพลงเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็มากินข้าวพี่น้อง
ค่ะ จะผ่านไปอีกหนึ่งมือเนาะหนึ่งคาบเรียน
เอาช้อนกลางด้วย อืมช้อนกลาง
ค่ะ
ใส่ช้อนกลาง
ค่ะขอบคุณนะคะนักเรียนทุกผู้ทุกคนเนาะอีพ่ออีแม่สำหรับมือนี้
ขอหยังจ้ะ กินจ้า
แต่
สิขอหยังคือเป็นยื้อๆ
ยังหนาตาคือเก่าอยู่นักเรียนของเฮาบ่ได้ลดลงไปเลย
เอาหน้าไม่เพิ่นนะแหม่
ที่สำคัญมื้อนี้ก็หัวเรือใหญ่คือเก่าท่านอาจารย์บาหลีกิยแพทย์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยู่นำเฮามามื้อนี้ก็
จ้ะ
ลูกหลานเนาะค่ะแล้วก็คุณครูนำกันทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะก็พาเฮ็ดน้ำยาล้างจานแม่ก็สิเห็นว่าอยู่อยู่ในถังสองถังเนาะแม่เนาะ
แซ่บบ่
เพราะฉะนั้น
จ้ะ
มันกรอกว่าท่านใดเนาะเพราะว่ามันเป็นฟองอยู่แต่ที่มีที่เป็นขวดหัวลูกเตรียมไว้ให้แต่ที่ให้ขวดแม่กลับบ้านไปคนละขวดเนาะ ลูก ลูกกับน้ำแม่สิล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อีหลาจะได้เอาน้ำยาแจกเพื่อนอีกละบาดนี้ผู้ละขวดผู้ละขวดเนาะแม่เนาะ
แซ่บบ
ค่ะ
่
ที่สำคัญเลยนี่ก็ขอบคุณเนาะค่ะอาจารย์บาลีกิยแพทย์แล้วก็
เป็นยังไงยังแซ่บคือเก่าบ่
ท่านคณะกรรมการทุกคนน่ะท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ท่านผอโรงเรียน
แซ่บแซ่บน้ำผู้เสิร์ฟนี่แม่นบ่
แล้วก็
อ
ผู้สทื
ม
ทุกคนมาซอยมือนี้เนาะสิเห็นเพิ่นหลายคนหลาย
พ่อใหญ่มื้อนี่วินบ่
บุคลากร ท่านผู้ช่วยตึกมีดาวเนาะมีดาวกับมาทุกมือ
วินอยู่บ่มื้อนี่ วินคือเก่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สุขภาพดีอยู่
ขอบคุณหลายๆท่านผู้ซอยเนาะผู้ใหญ่บ้าน
ไขมันหลาย แซ่บบ่กับข้าว
ต่างๆสทเนาะ
แซ่บบ่
กับมาซอยงานเพราะฉะนั้นก็
แซ่บ ถือปากอยู่เนาะ
ฝากขอบคุณที่สำคัญก็ขอบคุณที่พ่อที่แม่ทุกคนนี่ล่ะ บ่ค่อยขาดเรียนกันเลยแทบสิบ่มีผู้ขาดแต่ละมือ แล้วก็ขออนุญาตเนาะแม่เนาะแจ้งกำหนดการอีกรอบนึงคือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้
จ้า
ก็สิเป็น เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา รอบสิมานี่เป็นเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนาเนาะแม่เฮาก็สิได้นิมนต์ พระอาจารย์ เพิ่นมาเทศน์ให้ฟังที่เทศบาลเฮานี่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วในมื้อนั้นพระอาจารย์เพิ่นกะ แต่สินั่งสูงกว่าเฮาแต่ว่าแม่นี่ลูกก็ขึ้นนั่งแต่สินั่งสาดก็สิบ่ไหวเนาะ
จ้า ได้ออกกำลังกายกินข้าวแซ่บคักปานหยัง
เพราะฉะนั้นก็นั่งเก้าอี้นี่ล่ะแต่ประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะเห็นหัวนี่แม่ใส่ผ้าถุงมางามๆเพราะฉะนั้นมื้อนั้นก็เป็นเสื้อขาวเนาะแม่เสื้อขาวกับผ้าถุงค่ะคือเก่านี่ล่ะเพราะว่าพระอาจารย์ที่สิมาเทศน์มาให้เฮาฟังนี่เพิ่นก็
ถือปากบ่น้อ
เป็น เป็นเพิ่นเป็นเลขาเนาะค่ะเลขาของพระอาจารย์ต้อมเป็นบ่ค่ะท่านผอเนาะค่ะ ของ อ๋อค่ะ
แซ่บบ่
พระครูวิชาญศีลคุณเนาะค่ะเนาะ เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัด
แท็กซี่มือก็ดี
บ้านหนองขุน
จ้า <laughs> ถือปากเล่นบ่
ตำบลวังหลวงนะคะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเนาะแม่
จ้า ครัวนะคะ วันนี้พูด
เพราะฉะนั้นแล้วคาบหน้าวันพฤหัสหน้าเฮาก็
พูดไทยนะคะอร่อยมากค่ะอร่อยมากมากแม่ครัวจ๋า
เตรียมตัวนะคะเนาะมาฟังเทศน์นี่แหละเนาะค่ะเนาะฟังเทศน์นำกัน
อืมวันนี้ข้าวเจ้าก็เลยพูดไทย
จ้า
ถ้าสิพาไปหม้องอื่นก็สิเป็นการ
เดี๋ยวพูดลาวมันไม่เข้ากับอาหาร
เคลื่อนย้ายที่ยุ่งยากเพราะฉะนั้นก็
วันนี้ต้องพากไทยว่าสันเพิ่นว่า
ลูกหลานก็สินิมนต์หลวงปู่เนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นมา
ภาษากลางอ่ะพี่น้อง วันนี้กับข้าวเราเป็นกับข้าวแบบไทยๆเนาะ
เอ่อ ให้ศีลให้พรเนาะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้เราต้องพูดไทยหน่อย
มาเทศให้กับโรงเรียนของเฮาแล้วก็
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะคะ
คุณครูนี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็รบกวนนิดนึง
เติมน้ำมะนาวจักหน่อย
อ๋อ
วัน
หอมค่ะ
น้ำพริกกะปิเนี่ยมันต้องมะนาว
พฤหัสนี่ก็คือเป็นผ้าถุงกับเสื้อขาว
ใช่
อ่ามันออกเปรี้ยวเนาะ
เด้ออีแม่
มันจะได้
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
จ้า นี่
ว่าแล้วก็กิน
ก็ต้องขอบคุณแม่ครัวเนาะ ฝ่ายแม่ครัว ทำอาหารอร่อยอร่อยให้เรารับประทานทุกวัน
จะนำ
อาหาร
ไหนรสชาติ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแซ่บแซ่บกินนำกันหลายๆคนพี่น้อง
บ้านยังอยู่ได้เพียงนึง
เดี๋ยว เอาก็ไปหาหม่องนั่งกินก่อนพี่น้อง กินข้าวบ้างคือกันก่อน จ้ะ ปองนี่คือสิไปได้อยู่ไปจักหน่อยในเด้อจ้า อ่ะ มากินข้าวก่อนพี่น้อง เอาก็หาหม่องนั่งก่อน เอาเก้าอี้ก่อนพี่น้อง นี่ให้นั่งนั่นไว้เด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ อืม
จานมาด้วยยายป๋อง
วันนี้กินข้าวเจ้าเราต้องพูดภาษากลางหน่อย <laughs>
พูดว่าเป็น พูดไม่ถูก
อะอาหาร
พูดไม่ถูกค่ะ
เอ่อพูดลิ้นไม่แข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> เวลาพูดภาษากลางแล้วลิ้นมันพันๆกันยังไงไม่รู้
ลิ้นมันจะเข็ง
จ้า ขอบคุณมากแม่ครัวคนสวย แม่ครัวคนสวย
เอาเขาไม่ได้โทษไปเด้
เหมือนว่าเลยตัวสาจะรู้ส่วนศาสตร์ ขอสอนเด็กแน่ผู้ใหญ่บ้าน ขอสอนเด็กนะจ๊ะ อ๋อจ้ะขอบคุณมาก เมื่อนี้กินข้าวเจ้า เป็นข้าวสวยข้าวเจ้าร้อนๆนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ แข็งแรง
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ ทีมงาน ทีมงานเฮา
นั่งนะพอเด้อ
จ้ะ ใส่มือเนาะซิมจะค่ำกัน อันนี้ มักบวบ มักบวบงู มังงอเงี้ยว ขันภาษา ภาษาอีสานกับมักโง่เงี้ยวพี่น้อง บวบงูภาษาไทยบวบงู อืม แซ่บๆจ้ะ